จ้าสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel หญิงพิชญ์พาเที่ยวค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ โรงไฟฟ้าแม่เมาะนะคะกำลังจะเข้าไปที่ทุ่งดอกบัวตองค่ะ แต่ไม่รู้ว่าดอกบัวตองจะยังอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตามหญิงพิชญ์เข้าไปเลยค่ะ จ้าเอ๋สาวน้อยบัวตองอยู่ตรงนี้แล้วจ้า <laughs> ตรงนี้คือทุ่งดอกบัวตองที่ของโรงไฟฟ้าแม่เมาะนะคะ ก็ ตรงนี้มันยังมีดอกที่บานให้เราให้เราได้เห็นอยู่เนาะ แต่ปกติแล้วเนี่ย เขาบานเต็มที่เนี่ยเขาก็จะ เหลืองอลามไปกั้วตรง ท้องทุ่งเลยแต่ครั้งนี้เราอะมาช่วงที่เขาโรยไปเยอะแล้วล่ะ ตรงแปลงตรงเนี้ย ก็จะเป็นจุดที่เห็นดอกบัวตอง เอ่อบานเต็มที่ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาก็จะโรยไปตามอายุของเขานะคะ เดี๋ยวเรา เข้าไปถ่ายรูปดอกบัวตองข้างในกันดีกว่าค่ะ ธรรมชาติมาก ถ้าเรามาตอนที่เขาบานเต็มที่เนี่ย น่าจะสวยมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็ล่วงโรยไปตามเวลาของเขานะ เพราะว่า เขาจะมีอายุอยู่ ในการบานเนี่ยจะไม่จะไม่นานมาก ถ้าอยากมาเห็นก็ต้อง กำหนดช่วงเวลาให้ดีเนาะเดี๋ยวจะเหมือนกับ หญิงพิชมาแล้วก็เจอ โรยลามั่งสวยอ่าบานบ้าง ก็สวยงาม ตามท้องเรื่อง <laughs> เหยียบโคลนเข้าไปอะสิเนี่ย มันคอตกสลบสลายหมดแล้ว พอเราขับรถวนขึ้นมาข้างบนนะคะ ก็จะมีหลายๆจุดหลายๆมุมนะคะ ที่ ดอกบัวตองเขาก็ยังบานรอให้เพื่อนๆมาเที่ยวชมเขาอยู่นะคะ ก็เราก็จะเห็นบรรยากาศ ข้างล่างนะคะ จุดที่เป็นน่าจะเป็นเหมือง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นดอกบัวตอง ที่ยัง บานเหลืองสดใส รอรับนักท่องเที่ยวอยู่ค่ะ โอ้ ตรงนี้ก็เป็นดงนี่ อุ้ยแม่ <laughs> สะโพะสะปะจริงๆ อืม ชมทุ่งดอกบัวตองด้านล่างแล้วนะคะ ก็อย่าลืม แวะขึ้นมาเที่ยวชมสวนเฉลิมพระเกียรติด้านบนด้วยนะคะ ข้างบนก็จะมีดอกไม้ แล้วก็มุมให้ถ่ายรูปมากมายเลยค่ะ ตอนนี้เรา มาเดินอยู่ที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็ที่นี่ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะคะ แล้วก็มีหลายมุมให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชม แล้วก็ ตรง ที่นี่นะคะ เขาก็จะมีจุดให้เรามากางเต็นท์ด้วยนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องเตรียมเต็นท์มาเอง เพราะว่าเขาไม่มีเต็นท์ให้ค่ะ แต่แต่ว่าไม่เสียค่าบริการในการกางเต็นท์นะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าดอกไม้นีออนนะคะ ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย ก็จะมีแสงไฟนะคะ สวยงาม อ่าถ้าถ้าเราอยาก เห็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ เราก็ต้องมา ช่วงเย็นกว่านี้ แต่ตอนเนี้ย มันก็จะ แสงแดดเนาะก็จะสวยอีกหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วก็บริเวณตรงจุดนี้ค่ะ ก็จะเป็นบริเวณกางเต็นท์ที่บอกตั้งแต่แรกนะคะว่า ที่เนี่ยสามารถนำเต็นท์มากางได้ค่ะ แต่ว่าต้องนำเต็นท์มาเองนะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม่มีเต็นท์บริการให้ ไม่เก็บค่าบริการ เดี๋ยวเรา เดินดูรอบๆก่อน เดี๋ยวเดินไปจุดชมวิวตรงนู้นดีกว่า อันนี้เป็นศาลา ชมวิว ใช่ไหมใช่สิ แล้วเราก็จะเดินเข้าไปข้างในกัน อืมที่นี่เขามี ไวไฟ ด้วยนะ มาตรงจุดนี้ค่ะ เราก็จะเห็นวิวรอบๆเลยนะคะ มี อ่าเหมืองแร่ มีทุ่งดอกบัวตอง มีอ่างเก็บน้ำด้วย ถ้าเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นๆเนี่ย อากาศคงดีมากๆอ่ะ แต่ตอนนี้ก็สายแล้วก็ ร้อนนิดนึง <laughs> หลังจากที่เราเดินชมสวนเฉลิมพระเกียรติกันแล้วนะคะ ก็ เราจะไปที่อื่นกันต่อแล้วนะคะ